สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับผมพ้อกันอีกแล้วครับผมกับเดี่ยวน้อยซอยเดิม Channel นะครับผม มื้อนี้ได้เมนูเมนู <laughs> ได้เมนู ผัดกะเพรา แต่คันเอิ้นภาษาบ้านๆผมก็เอิ้น อาหาร อาหารแบบอิหยังเพิ่นเอิ้นนะ ไร้ความคิด เป็นหยังคือวางสัน เป็นหยังคือวางสันเนาะพี่น้องก็คือ คิดหยังบ่ออกก็คือผัดกะเพราผัดกะเพรามื้อนี้คิดอยากคือเก่าพี่น้องกับน้ำซุป เข้มข้นต้มเองกับมือนะครับ อ่ะ บ่หลายยายห่างนำพี่น้องผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอมีความสุขความเจริญเด้อครับผมคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เดี่ยวน้อยนำแน่เด้อครับผม เนาะพี่น้องเนาะเอ้า บ่ว่าหลายยายห่าง แซ่บๆลืมแนะนำไข่ดาวสองหน่วยบ่ฮู้ว่าสิกินเบิดหรือเปล่านะพี่น้องก็คือคิดอยาก นะครับกะ บักแตงสามลูกน้ำซุป ต้มใส่บักฟักนะพี่น้องใส่เนื้อไก่ หอมๆนะครับอ่ะพี่น้องเนาะ คำแรกแหกมันนะครับผม อืม น้องบักแตง มื้อนี้บ่แม่น ผัดกะเพราธรรมดาเด้พี่น้อง ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ คุ้มแล้วพี่น้อง หยอกหยอกหยอก หยอกเด้อพี่น้องเด้อ บอกโน่หัวมวนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า กะเพรา พิเศษ แป๊วหมูแปลกอีกแล้วพี่น้อง ว่าไม่ใช่กะเพราธรรมดากะเพราพิเศษ อืม อืมลองน้ำซุปพี่น้อง อืม สุดยอดคือหยอดอ่อนล่ะพี่น้องเอ้ย อืม ไข่ดาวพี่น้อง อืม ได้เมนูง่ายๆเอาง่ายๆเนาะพี่น้อง ยังก็ได้ว่าหาเมนูง่ายวัตถุดิบมันหายากพี่น้องที่นี่ จักสิไปซื้อไส <coughs> นะครับ บ่โพดบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเอาให้ผมได้ชินพื้นที่ก็นี่ก็นะครับผม เดี๋ยวผมจะหาจัดแนวแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่ง จังสิกินซอยจุนี่นะพี่น้องแถวนี้เพิ่นถือศาสนา แบบเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมศาสนาศาสนาคริสต์หรือหยังเนาะผมก็บ่ฮู้คือกัน เขานับถือศาสนาเอ้ยเขานับถือเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมครับ เพิ่นก็บ่กินเนื้อกินหยังมันก็บ่มีผู้เอามาขายบ่มีผู้เฮ็ดขายจังซี่ก็มีแหมพี่น้อง มันก็เลยหาวัตถุดิบยาก แต่ก็อยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้อง อืม ไข่ดาว เอาเมนูไข่ดาวนี่แหละเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง อืม <coughs> แซ่บคือเก่าพี่น้อง คืออยาก อืม เมนูพื้นฐานพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อืม แซ่บได้คือเก่าพี่น้อง อืม แซ่บๆนะพี่น้องเนาะ ผัดกะเพราหมู น้ำซุปเนื้อไก่ <laughs> คำนี้เพื่อพี่พี่น้องพี่น้อง อ่าครับมอืม แซ่บพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆนะครับพี่น้อง ใครคิดว่าออกอะผัดกะเพรา อืม เบิด อ้อยจ้อย <laughs> อืม โอ้อิ่มแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ได้เมนูผัดกะเพราหมูหมูชิ้นนะครับผมอ่ะขออนุญาตกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ โอเคเนาะครับพี่น้องกะคลิปนี้กะ เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเด้อพี่น้องเด้ออย่าซีเรียสอย่างมากมายนะครับผม <coughs> ผม อิหยังก่อนผมสิเว้าหลายเที่ยแล้วมันเว้าบ่ออก อิหยังก่อน <laughs> นะครับพี่น้องกะคลิปนี้ได้ เมนูผัดกะเพราให้พี่น้องได้มาเบิ่งได้แซ่บๆหากับข้าวกับปลามาแซ่บๆกับเดี่ยวน้อยนะครับผมคลิปหน้าถ้าเบิ่งว่าเดี่ยวน้อยสิได้เมนูหยังมาให้พี่น้องได้เบิ่งหรือมาให้ได้แซ่บๆนำกันนะครับผม ครับผมผม <coughs> บ่ผิดประการใดกะขอโทษขออภัย พี่น้อง ทุกๆคนนะครับผม <coughs> จากใจเดี่ยวน้อยซอยเดิมเลยได้พี่น้องเด้อ ครับผมกะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับคันเฮ็ดผิด ผิดอ่า ผิดประการใดเนาะเป็นสิเว้าประมาณนี้ล่ะ <laughs> สิเว้าติดๆขัดๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวหน่อยก็บ่ทันได้ <coughs> ชำนาญ สมองมันยังจูนจูนอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ลื่นไหลเนาะครับผมก็บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวหน่อยกะบ่มีหยัง ครับผมกะ คลิปนี้นะครับผมผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้ในสิ่งนั้นนะครับพี่น้องครับผม กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดี่ยวน้อยซอยเดิมนำแน่เด้อครับผม ครับผมเดี่ยวน้อยกะบ่มีหยังมากมายนะครับผมนอกจากคำว่าขอบคุณครับผมสวัสดีครับ